โดยสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
สบายดีเอ้า เอ้า ยังอันนี้
เจ้านางตาโปตลอด
ป้าไปถือกระปั้นไผได้น้อยเนาะ ฮะ ไปถือกระปั้นไผสนาง มันเป็นอย่างนี้บอกคอยแต่แม่
ว่าต่อยเมื่อคืน
บ่ต่อยบ่สาวกันก่อนเนาะพอได้ซื้อ ข้าวซื้อน้ำมาพริกปลาแดกไปนัวเนาะ
ชีวิตเลย
รวมทั้งหมดทั้งมวล3คนนี่960,000เนาะ
ใจเด้อทางผู้ใหญ่ใจดี
เลย300,000เด้อเด้อ จะน้อยหามดัง1 2 3เอาน้องนาง
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
เลย1 2 3เอาเจ้าเพชร เลย
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
เลย โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เปิดภาพมากะนั่งเฮ็ดเจ้าของบัง แดดบังห่มอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่มีห่มเลยเนาะ ใต้ ต้นกกจำปา <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะ ยังอยู่บ้านวังคูนอยู่เด้อพี่น้องเด้อเมืองเซโปนเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้าย ท้ายสุดของทีมงานเฮา สิได้อยู่เมืองเซโปนนี่เนาะ ตอนแลงตอนบ่าย ก็สิได้ พากันลงไปสู่อ้อมกอดครอบครัวไผลาวเนาะ เอาก่อนอื่นพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุขคนเด้อพี่น้องเด้อป้าลุงอาเนาะ หมู่เพื่อน อยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีเข้าสู่ช่องบาบุญสาละวันเด้อพี่น้องเด้อ เอาขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อที่ว่ารับชมติดตามคอมเมนต์เข้ามา ที่ว่าแนะนำเนาะเรื่อง บ่ถูกทั้ง FC ก็แนะนำเนาะ เรื่องถูกเพิ่นก็ย่องเพิ่นก็ย่อเนาะจากนั้นก็ตีส้มตีเตือนเข้ามาทางบาบุญสารวันได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ โอ้ยขอบคุณขอบใจหลายเด้อสำหรับคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์พี่น้องเอ้ยแล้วก็ตีเตือนตีส้มเข้ามาทางบาบุญสารวันเด้อเนาะ เอามื้อนี้ก็เข้ามาหาครอบครัวน้องนางอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเอ้ย ก็สิมาโอ้ลมเรื่องไม้แป้นนั่นแหละเนาะ มื้อนี้บาบุญไปหา เนาะว่าแต่มื้อนี้เมื่อวานมื้อซืนบาบุญไปหาไม้แป้นเลาะฮอบที่พี่น้องเอ้ย บ่มี เบิดเมืองเซโปนพี่น้องเอ้ยไม้แป้นสหายากเนาะ เฮ็ดจังไดบาดนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบาบุญก็ได้ขอเบอร์โทรเนาะแต่ละห้านไว้เรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ ถ้าว่ามีไม้มา ให้เพิ่นแจ้งทางบาบุญ บ่าวบุญก็จะได้สั่งเพิ่นไว้เนาะแล้วก็โอนเงินมัดจำ ถ้าว่ามีเครื่องมีของมีแป้นเนาะมีไม้บ่าวบุญก็จะได้โอนเงินมา มัดจำเพิ่นไว้แล้วก็สั่งเพิ่นไว้พี่น้องเอ้ย บาดบ่าวบุญขึ้นมา จังนำมาให้น้องนางเพิ่นเนาะ โอ้ยไม้แป้นขาดทั้งไม้ค่าเมืองเซโปนเพิ่นว่าช่วงนี้เนาะตกมาช่วงแล้งปีนี้เนาะ บ่มีไม้แป้นขายบ่ว่าแต่ไม้แป้นไม้อย่างอื่นก็อึดอยู่เนาะ เอ้าพี่น้องเอ้ยว่าซั่นเด้บาดนี้เนาะสิได้เฮือนได้ซานอยู่บ่ซะนี่เนาะ <laughs> อ้าว พี่น้องเอ้ยก็บ่เป็นหยังเนาะคอยเฮ็ดไปพี่น้องเนาะขอบคุณก็ได้สั่งเพิ่นไว้แล้วสิดำเนินการให้เลยเรื่องไม้แป้นเนาะรับผิดชอบไว้แล้วพี่น้องว่าเฮารับปากทางผู้ใหญ่เพิ่นแล้วเฮาต้องหา เนาะ มีหนูมีก็ต้องค้นคว้าหาแหละพี่น้องมันต้องมีเนาะ เฮาก็สั่งเพิ่นไว้นี่แหละ ถ้าว่าบ่มีเรื่องก็บ่ได้นะพี่น้องเนาะเฮาคนเฮาบ่มีไม้สิเฮ็ดเรือนได้จะได้เนาะ <laughs> โดยเอามีแต่ว่าตามนั้นแหละขึ้นมารอบหน้าพอแล้วบุญก็สิได้ เรื่องไม้เรื่องตอกเนาะรอบนี้คือสิบ่ทันแหละพี่น้องเอ้ยบุญไปหาเบิดแล้ว จนยอมแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ ขอเบอร์โทรไว้แล้วที่สั่งไว้แล้วเนาะ เพราะว่าบอกโทรคันค่าเพิ่นไว้แล้วถ้าว่ามีไม้ก็โทรบ่หาบ่บุญเด้อว่าซั่นเนาะเพิ่นก็ รับปากแล้วเนาะผมก็ขอเบอร์โทรไว้เรียบร้อยเบิด3ห้านพี่น้องเอ้ยเนาะ ห้านใหญ่ๆที่ว่าเคยซื้อเคย หาน้ำเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย โดยก็เลยสิมาแจ้งทางน้องนางเพิ่นเนาะ รอบหน้าเด้อพี่น้องเด้อจังได๋ก็ ฝากรับชมนำกันเนาะติดตามนำกันพี่น้องเอ้ย ขอบุญกะสั่งไว้50แผ่นนั่นแหละเนาะแต่ว่ามีก็ทางห้านค้าเพิ่นสิแจ้งเนาะแล้วก็ก่อนกลับมื้อนี้เนาะทางพี่ใจดีเพิ่นก็ ฝากให้มาบุญนี่มา เป็นธุระให้เป็นสะพานบุญให้อีกคือเก่าเนาะก่อนกลับเพิ่นก็อยากให้มาบุญนี่เอาเงินมาให้มอบให้ทั้งน้องนาง น้องเพชร น้องบุญ พี่น้องเอ้ยคือเก่าคือเดิมเพื่อ เคลื่อนมาเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าเพิ่นตกงานช่วงนี้นะพี่น้องว่าง่ายๆซะเพิ่นตกงานบ่มีงานเฮ็ดบ่มีเวียก งานทำเนาะเพิ่นก็เลยอยากให้บุญเอาเงินมาให้ทั้งสาวๆเพิ่นนี่ล่ะสามสาวเพิ่นนี่แหละเนาะ พอได้ซื้อ เครื่องเนาะ ประจำตัวเครื่องส่วนตัวอะไรพี่น้องเอ้ยแล้วแต่เพิ่นเนาะบุญก็บ่ฮู้ดอกเนาะเพียงแต่ว่ามามอบให้เพิ่นไว้ก่อนผู้ละ500บาท แล้วก็ ทั้ง วัยรุ่นเนาะ <laughs> สองคนเมื่อวานที่ย่อเสาให้กับบ่บุญซอยบุญนั่นแหละเนาะเพิ่นกับพี่กันก็เพิ่นก็โอ้ยบ่บุญเอ้ยว่าฝากเอาเงินไปให้น้องๆเพิ่นแหน่เนาะ เป็นน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆผู้ละ300บาทพี่น้องเอ้ยพี่เพิ่นก็โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดได้เบิ่งคลิปเพิ่นก็อีต้นสงสาร เนาะเด็กน้อยสองคน บ่าวเจิดกับบ่าวหยังล่ะพี่น้องบุญชื่อได้แต่บ่าวเจิดว่าซั่นเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพี่ขอบคุณขอบใจหลายเด้อพี่เด้อขอให้พี่จงอยู่ดีมีแฮง เนาะ ท่านสำนี้เนาะ ท่านสำใดก็ให้ไหลกลับคืนหาพี่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อที่มีใจ เมตตามีน้ำจิตน้ำใจเนาะ เพื่อแผ่ เด็กน้อยสองคนเนาะแล้วก็ทั้ง ทางสาวบุญสาวนางสาวเพชรเพิ่นนี่แหละเนาะขอบคุณหลายๆพี่น้องสาธุขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงบ่สู่สุขคนเนาะ โดยไปสาวพี่น้องไปหาสาวนางนำกันสาวเพชรสาวบุญเพิ่นมาแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเนาะไปพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยทั้ง สาวเพชรสาวบุญเนาะ โอ้ยสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดี
สบายดีพี่มานั่งอยู่ห้องพี่ อ๋อมีเรื่องสิล้มน้ำอยู่นี่ เนาะ นั่งลงนั่งลง ใช้สาวนางอยู่ใช้สาวนางเอ้ย
เช้าลัง
โอ้อยู่ข้างหลังบ่ค่ะ ใช้เป็นหยังนั่งลงนั่งลง
โดยเจ็บเลยตา
โดยสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
ตาโป
สบายดีเอ้า เอ้า ยังอันนี้
เจ้านางตาโปตลอด
ป้าไปถือกระปั้นไผได้น้อยเนาะ ฮะ ไปถือกระปั้นไผสนาง มันเป็นอย่างนี้บอกคอยแต่แม่
หัวต่อยมึงคืนบ่
บ่ต่อยบ่โอ้ยใช้มานั่งอยู่กลางพี่
โดย
มาให้ป้าให้ลุงเบิ่งน้ำแน่ ให้พี่น้องคนเบิ่งน้ำแน่พี่น้องเอ้ย เป็นอะไรก่อนก็คือเป็นแบบนี้
เราเป็นมือนะ
เป็นเหมือน
โดย
เป็นผื่นเนาะ
โดย
อ๋อเพิ่นเป็นภูมิแพ้ง่ายได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เพิ่นไปกินหยังมานี่
น้องก็บ่รู้จักคือกัน แต่ว่าลืมหั้นนะ
โดยเอ้านี่ไม้ในจักบาท
โดย
ฟังเสียงในพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใด เราเหตุการณ์เนาะเบิ่งไผตีเจ้า ถือกระปั้นข้างใดเขานี่บ่ ฮะ โธ่
บ่ตื่นเช้ามาไป หน่วยตาไปเป็นไข้
เพราะว่าน้องเคยเป็นแม่นบ่ มื้อหน้าไผน้องมาถ่ายมันน่ะว่าแตนตอดบ่แม่นบ่
เบาเตียงทองไปหาช่วงนั้น
แตนตอดบ่ตอนน่ะ
โดยช่วงนั้นหาทางนี้
กับเด็กน้อย บ่าวน้องเจิดกับเมื่อวานนี่เพิ่นไปไสเกาะ
เพิ่นไปหางู
ฮะ
หางูสิง
ไปหางู
แม่น
ว้า เป็นนายพรานบัดนี้
<laughs> แดดๆนี่งูสิงมันสิออก
โอ้เด็ดๆ
หาตามแคมเซ
โอ้ ได้อีบ่ไปแต่ละเทื่อกันเนาะ
บางเทื่อก็ได้อยู่ถ้า แดดแรงงูออก
โดย <laughs> จังว่าแท้เนาะ คือว่าแล้วเนาะมันเป็นวิถีชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะวิถีชีวิตแต่ว่าเราบ่หากินก็จักสิกินหยังเนาะจ้ำแจ่วบ่
แม่น <laughs> จำแจ่ว
โดยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ซุมเจ้า
โดยกินแล้ว
กินกับหยังเด้เนาะ
กินแจ่วตลอด
กินแจ่วตลอดแจ่วอีกแล้ว โอ้ย
บ่มีแนวเปลี่ยนเลยมีแต่แจ่วตลอด
ไอ้ทั้งสาวเพชรเด้ คือว่ามี บานประตูแล้วบ่เดี๋ยวนี้
โดย
ไปซื้อเองบ่
<coughs> อันโตบานประตูใหญ่สองอันกับประตูปองเอี่ยมสองอันนั้นน้องไปซื้อกับเอื้อย
อืม
แล้วก็บานประตูปองเอี่ยมอีกสามอันนะเป็นเบาลี่เพิ่นไปซื้อให้
ทางรีเพิ่นเนาะ
โดย
เอาเพียงพอแล้วบัดนี้เนาะ
โดยยังเหลือแค่ให้เขาใช้
ติดตั้งเนาะ
โดย
บอกช่างเพิ่นแล้วบ่
ยังบ่ทัน
ยังอยู่เนาะติดก่อนยามฝนเด้อ <laughs> ฝนจะบ่ได้ปะใส่เนาะทางสะบุญเด้ซะ
หนาบาด
หือคือปลาลูปลาลอยแทบบ่นี่
แต่ข้อยนี่ติ
ฮะแต่ข้อยนี่ตี้บ่
โดย
สะนางคือเฮ็ดแนวนี้ซะนี่เนาะ
โดย
ไปกินแนวพิษนะข้อยเบิ่งนี่เนาะ
จักคือกัน น้องก็บ่รู้จักเลย พอตื่นขึ้นมาไปเอา เบิ่งด้วยตาฉันไข้แล้ว
บ่แม่นไห้บ่
เออ <laughs>
อืม
ไห้กระตูบสองเบื้องนี่ตูบครั้งเดียวบ่
โดย
ซื้อปั้นเท่านั้นเนาะ
สงสัยแหละ
เป็นน้ำเลือดน้ำยางพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แต่ว่าเรากินหยังพิษมากับผื่นขึ้นเนาะ
แต่ก่อนน้องก็เคยเป็นอยู่นะ เวลาน้องสิกินแบบว่าปลา
บ่ได้ไปซื้อยาบ่ซื้อยามากินบ่
มื้อเช้านี้พ่อของน้องพาไปซัก
ซักยาบ่
โดย
ตะกี้ขึ้นหลายกว่านี้บ่
มื้อเช้านี้จนแดงปังหมดเลยหน้าตาของน้องหั้นนะเป็นตุ่มเป็นตุ่มหมด แล้วก็ไปซักแบบว่าไคๆแหน่หั้นนะ
อ่าฮะ
ไปซักมื้อเช้านี้80,000
ไปซื้อยาแก้แพ้เอาไว้เนาะ
โดย
บอกทางท่านหมอเพิ่นว่ายาแก้แพ้อันนี้เป็นภูมิแพ้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาใส่ว่าจังได๋สบาดนี่ว่าสิมามอบเงินให้ทางน้องเจิดกับน้องหยังก่อนนางวันนี่
น้อย
น้อย
เป็นน้องเป็นพี่น้องของเจ้าบ่หรือเป็นหลานบ่
เจิดหั้นน่ะเป็นน้องของน้องบุญ
สิเจิดนี่น้องของน้องบุญ
โดย
ให้ผู้หนึ่งได้ซะ
ส่วนผู้น้อย น้อยชื่อเพิ่นหั้นน่ะแบบว่าเป็นลูกของน้องพ่อของน้องอีกหั้นนะ
เอื้อย
เออ เป็นเอื้อยของพ่อของน้องอีกหั้นนะ
ลูกป้า
ลูกป้าลูกลุงหั้นนะ
ฉันว่าบ่บุญสิได้ฝากเงินไว้นำน้องบุญผู้หนึ่งเนาะ
โดย
น้องของน้องของเจ้าเนาะน้องสิเจิดเนาะและผู้หนึ่งฝากน้องสาวนางเนาะ
โดย
ให้สาวนางฝากไว้ให้เพิ่นนี่เด้อ
โดย
พอดีทางพี่เพิ่นน่ะเห็นทางบ่บุญถ่ายคลิปว่าเพิ่นน่ะซอยเอาเสาลงเอาติดเสาลงว่าเนี่ยเพิ่นน่ะอยากซอยเนาะอยากมีจิตใจอยากซอยน้องเพิ่นนั่นแหละเนาะเพิ่นได้เพิ่นขาแห้งไว้ง่ายซะเนาะขาแห้ง
โดย <laughs> แขนจนลุ่ยหมดเมื่อวานนี้
แขนจนลุยแขนเราจนบาดไปเลยเนาะ
โดย
ว่าเอิ้นหาไผก็บ่เห็นพี่น้องเห็นแต่เล็กน้อยเพิ่นสองคนนั่นแหละมันก็หนักเติบได้พี่น้องว่าหนักเติบหนักอีหลีเลยแหละเนาะ
ขนาดชุมน้องผู้ยกประตูเมื่อวานนี้ก็ยัง
เพิ่นก็มา แต่ว่าบ่มี
<laughs>
โดยแต่ว่าบ่มีน้องเพิ่นบ้านน่ะบุญก็จักสิเฮ็ดได้แล้วแหละย้านป่านนี้ยังบ่ลุกดอกเจ็บแอว <laughs> โดยแล้วก็มีทั้งพี่เพิ่นก็บอกว่าก่อนสิกลับเนาะเพิ่นก็อยากให้ว่าบุญนี่มามอบเงินให้ ซำเจ้าสามสาวเด้อ คือเก่าคือเดิม
โดย
คู่ละ500 บาท
โดย
เพื่อ ว่าให้ใช้ ซื้อ ในชีวิตของเจ้าแหละเนาะในประจำวันของเจ้าแหละเนาะ
โดย
ผู้สาวก็ต้องซื้อแป้งข้าวแป้งน้ำแดงแน่เนาะ บ่ใช่บุญ
แต่สิน้องสิน้อยเราสิซื้อกับแดงน้ำแดง
ซื้ออยู่บ่แป้งน้ำแดง
มีแต่ซื้อข้าวอะละ
เดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งซื้อน้ำแดง
เดือนหนึ่งเทื่อหนึ่ง
โดย
อื
หลายได้ซื้อข้าวซื้อหยัง
ม อืม
ซื้อมะเผ็ดเป็นงเกลือในเรือน
อืมโดยโดยบุญก็ว่าหยอกสิดอกเนาะ
โดย
<laughs> แต่ผู้สาวก็ต้องซื้ออยู่แล้วเนาะบ่เป็นผู้หญิงธรรมดาพี่น้องเอ้ย
ซื้อ แบบน้องว่าหั้นแหละเดือนหนึ่งเทื่อหนึ่ง
เดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งเนาะ ถ้าบ่ซื้อก็โอ้ เป็นผู้สาวก็อยากแต่งหน้าแหล้วเนาะ
โดย
ไก่งามญ้อนคนกับคนงามญ้อนแต่งหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลย เพิ่นจะมอบเงินให้ผู้ละ500 บาทเด้อ
โดย
ผู้เก่าผู้เดิมมันน่ะที่ว่าเคยมอบให้เจ้าหั้นน่ะเด้อแต่กี้ตั้งแต่มอบเสาพู้นแหละ
โดย
เพิ่นก็อยากให้คือว่าช่วงนี้บ่ตกงานแม่นบ่
ตกงานบ่มีงานเฮ็ด
บ่มีงานเฮ็ดงานทำ
แม่น
เขาบ่ไปเอาเลย
เขาถิ่มแล้ว
ทีมกลางทาง
เขาถึง
เขาถิ่มแล้วเขามาเอาจักว่าเฮ็ดเวียกบ่ไหวเพิ่นบ่จัก
แม่น
บางเทื่อก็แบบนั้น
จักว่าไปแล้วซนแต่น้ำห่มน้ำเงาบ่จักนี่บ่ ฮะ
เขาก็บ่แม่นว่าแบบนั้นเขาบ่ได้เอาฮอดบ้านน้อง คนใดก็บ่ได้เอาเนาะ
อืมบ่ได้เอาเบิดเนาะ
เขาเอาแต่บ้านอื่น
เขาเปลี่ยนเป็นบ้านอื่นบัดนี้
แม่น
เออ โดยพี่น้องเอ้ย เนาะ ส่วนเรื่องไม้แป้นเด้อน้องนางเด้อ
โดย
บาบุญน่ะไปหาเบิดแล้ว ในเมืองเซโปนนี่บ่มี
โดย
แต่ว่าบาบุญน่ะสั่งเพิ่นไว้แล้วเนาะ บอกเพิ่นไว้ว่าถ้าว่าไม้แป้นมา ให้เพิ่นโทรหาบาบุญ
โดย
แล้วบาบุญสิโอนเงินมามัดจำให้นำเพิ่นให้เพิ่นเก็บไว้ให้
โดย โดย
บัดบาบุญมาเที่ยวหน้าบาบุญก็สิแก่มาให้
โดย
ให้เพิ่นแก่มาส่งเรือนน้องนั่นแหละเด้อฝากบอกพ่อเพิ่นนำแหน่
โดย โดย
พ่อเพิ่นบ่อยู่บ่
เพิ่นไปแล้ว
มีแต่ตามนั้นแหละเนาะ หยัง
ขี้โกะใหญ่
ขี้กุ
แม่น
<laughs>
<laughs> แต่
เออ
เร็ว
โดยพี่น้องเอ้ย มีแต่ตามนั่นแหละเนาะ
โดย
ถ้าว่าน้องนางเด้อ ก็ฝากน้องนางมาอีกนำแหน่ถ้าว่าเพิ่นมีบ่อนใดเห็นเพิ่นขายแป้น เนาะก็ส่งบอกว่าบุญก็ได้เด้อ
โดย
ถ้าว่าเพิ่นอ้ายเอ้ยผู้นี้เพิ่นจะขายแป้น จำนวน50แผ่นเด้อ
โดย
แต่ต้องบอกราคาว่าบุญก่อนได้ตอนแพงหลายก็บ่ซื้อคือกันได้เนาะ กันงบบ่พอหั้นนะเนาะ
แม่น
เขาซื้อตอนเฮ็ดเรือนชาวสุกมาคิวเท่าใด4 ล้าน
4 ล้าน 5 ล้าน
4 ล้าน 5
แต่ช่วงนั้นปี2023
ตั้งแต่มัน
แม่น
ช่วง
แต่ก่อน
บ่ได้เอาราคาปัจจุบันเด้อบัดนี้เนาะมันบ่คือแต่กี้ได้แต่กี้ก็ถูก
แม่น มันสิขึ้นแล้วเด้
ขึ้นทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะ ขึ้นตามอายุเลยนี่ <laughs> แต่ช่วงก่อนน่ะมันพอเฮ็ดอยู่เป็นเฮือนชานก็มันก็ถูก คือว่าแล้วมันก็เนาะเงินตะกี้ถูกแต่ว่ามันก็ตาม เอิ้นว่าหยังพี่น้องเอ้ยตามฤดูกาลเนาะตามไอ้ เพราะว่าเงินก็เฟ้อเนาะพี่น้องขึ้นๆลงๆอยู่หั้นนะ เครื่องของก็แพงขึ้นแต่ละมื้อบ่คือเก่าเนาะ มีแต่นั้นนั่นแหละถ้าว่าเพิ่นมีหยังไม้ให้แนะนำมาบุญก็บอกให้เด้อ ทางเสาเพชรคือกันเด้อเสาบุญคือกันเด้อ
โดย
โดย
ถ้าว่าเพิ่นมีไม้มีหยังสิขายหั้นนะแต่ว่า ส่งบอกสาวนางก่อนว่ามีไม้นะบอกให้บุญเพิ่นสิซื้อบ่หั้นนะเนาะ
โดย
บุญยอมแล้วไปหาก็บ่มีร้านค้าเพิ่นก็ยอมคือกัน
อืม
เพิ่นก็บ่มีไม้ให้ซ้ำ
แบบว่าช่วงนี้มันบ่มีไม้เท่าใด
มันยากแบบว่าหลายเขาเฮ็ดแต่ก่อน
แม่น
แม่นตอนน้องไปซื้อวงประตูเรือนก็คือเดียวน้องไปซื้ออยู่ร้านเขาว่าซื้อไว้แต่เดี๋ยวนี้ล่ะเดือน 4จักหน่อยก็บ่มีแล้วเพิ่นว่า มันสิหายากมันบ่มีเลยว่า
มันบ่มีไม้
แม่น
โดย ก็แม่นเท่านั้นแหละพี่น้องงบต้องมาบุญก็มีแต่ซื้อไม้แป้นนั่นแหละเนาะ ที่เหลือก็บ่มี เนาะ ก็เทื่อละขั้นตอนไปพี่น้องเอ้ย สำหรับเพื่อนน้องนางเพิ่นเนาะ จักสิได้ส่งแบบใดแหละ ถ้าไม้มันได้ก่อนเนาะ
โดย
มันจังวาดออกว่าจะเอาแบบนั้นแบบนั้นพี่น้องเอ้ย งบเรายังบ่มี ถ้าเบิ่งทางเบายาวเพิ่นมาแจ้งหยังแหน่ทางเบายาวน่ะ เพิ่นบอกหยังแหน่
เพิ่น บอกเรื่องไม้คือกัน เพิ่นก็อยากสั่งเรื่องไม้หั้นนะ เรื่องไม้ครั้งนี้หรือว่าไม้อัน 5คูณ 10นี่แหละ
ไม่ค้างไม่คือ
โดย
เอามีแต่ให้ทางเบายาวเพิ่นประสานงานเรื่องไม้เนาะ
โดย
ก็ทางเบายาวเพิ่นก็มีมาคือกันทางงบซื้อไม้พี่น้องเอ้ย ก็ดีดีดีเนาะซอยกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บอกบ่บุญอยู่เนาะทางเบายาวก็ ปรึกษากันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นว่าบ่ปรึกษากันเด้อพี่น้องเด้อทางทีมงานเฮาก็ปรึกษากันเบายาวก็โอ้ลมกันอยู่ว่าทางบ่บุญมีหยังแล้วเนาะพอบุญก็บอกว่ามีไม้แป้นเนาะ ปรึกษากันอยู่เนาะเรื่องเฮือนน้องนางกับพี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮาก็ปรึกษากันอยู่เนาะ
คิด
<laughs> ว่าทางบ่บุญจะเอาไม้แบบนี้ทางบ่ยาวจะเอาไม้แบบนี้เฮาก็ปรึกษากันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ จังได๋ก็สิซอยทางน้องนางเต็มที่ให้เพิ่นได้เฮือนเพิ่นเนาะ ได้อยู่ได้เซา
โดย
สร้างเฮือนหอให้น้องนาง
<laughs> แต่ยังบ่มีคู่
ยังบ่มีครูเฮ็ดไว้ก่อนแล้วเนาะ
<laughs> มีแต่เรือนหอกันแล้วเรือนหอ
จักว่าเพื่อนแล้วเฮือนหอนี่มีครูเลยบ่จักนี่บ่
แต่ตาดำซะก่อน <laughs> ตาโปก่อน
<laughs> ตาโปก่อนว่ะ
โดย
โอ้ยเนาะ
บ่มีคู่
หาใส่เพื่อบ่เป็นสันบ่เป็นการเสียเวลาบนสิเอาเงินไว้ให้ก็ได้ซะเด้อโอ้ยพี่น้องเอ้ยแป๊บนึงเด้อ โอเคพี่น้องเอ้ยบ่สิเอาเงินให้ทางสาวๆเพิ่นก่อนเนาะพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำมาพริกปลาแดกแป้งนัวเนาะ
ที่ดีจัง
รวมทั้งหมดทั้งมวล3คนนี่960,000เนาะ
โดย
คนละ500ก็ถืออยู่320,000เนาะ
โดย
หนึ่งสองสามเอา
ขอบใจเด้อทางผู้ใหญ่ใจดี
โดย300,000เด้อเด้อ จะหน่อยหามหลัง หนึ่งสองสามเอาน้องนาง
<laughs> โดยขอบใจหลายๆเด้อ
โดย โดยหนึ่งสองสามเอาเจ้าเพชร โดย
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
โดย อัน900,000นะเนาะ900,000แล้วเบิ่งขอเบิ่งก่อน นี่ป้ายมันบาดนี่60,000เนาะปันกันผู้ละ20,000บริหารเอาเด้อสมเจ้าเด้อ <laughs> โดยแล้วก็ส่วน อีกผู้หนึ่งเด้อสิตอบแทนน้ำจิตน้ำใจเพิ่นทั้งพี่เพิ่นว่า น้อง เจิด เนาะแล้วก็น้องหยังเกาะ
อืม
น้อย
น้อย
น้องน้อยน้องน้อยกับน้องเจิดเด้อ
โดย
โอ้ยมาคือดีใจฉันบืนบ่จักเนาะ
<laughs>
ไปหาแนวกินบ่ได้บัด ยังได้มีเงินไว้เพิ่นแน่เนาะซื้ออยู่ซื้อกิน
คือสิดีใจแฮงนะ
ไปสองคนเพิ่นน่ะบ่โอ้ยเนาะเพิ่นฮักเพิ่นแพงพี่น้องเอ้ย
โดย เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ไปสั่นหมากปุ้งหั้นนะได้เงินนั่นค่ะ
เพื่อนไม่ทิ้งเพื่อน หนึ่ง หนึ่งสองเอา ตกอยู่200,000กีบเนาะอ่ะ ให้น้องสิเจิดเด้อฝากให้ทั้งน้องบุญเนาะ
โดย โดย
ฝากไว้ให้เพิ่นนี่เด้อ
โดย
เป็นน้องชายตัวเองเนาะ
โดย
หนึ่งสอง หนึ่งสองเนาะแล้วก็ส่วนนี่เป็น ทางน้องน้อยเนาะร้านของ สาวนาง
โดย
เนาะ จะได้ก็ฝากไว้ให้เพิ่นนี่เด้อ
โดย
บอกว่าบาบุญสารวัน
โดย
เอามาให้เด้อ
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทย
โดย
ตอบแทนน้ำจิตน้ำใจที่ยกเสาลงมาให้เด้อ
โดย
วันนี้เนาะเอาจากนั้นก็หันมาตั้งกล้องมาเด้อเนาะให้ทางสามสาว ขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแน่เนาะเพิ่นได้สดช่วย
เฮ็ดเอาก่อน
ค่าอยู่ค่ากินเนาะ เอา ทางน้องเพชรก่อนก็ได้เนาะ ขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นแน่อวยพรอวยชัยให้เพิ่นเด้อ
โดยขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่เอาเงินมาให้น้องใช้ ขอให้เพิ่น
โดย
ร่ำรวยร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรง มีแต่ความสุข
โดย
มีโชคมีชัยเด้อ
โดย
มีแต่ขอให้เพิ่นมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอยู่ในชีวิต
โดย
และก็ขอขอบใจบ่าวบุญนำ
โดย
ที่เอาเงินมาให้ขอให้บ่าวบุญก็มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อสาธุ
โดยสาธุเนาะให้ทางน้องนางบัดนี้อวยพรอวยชัยให้พี่เพิ่นแน่ พี่ที่ว่าซื้อแป้นซื้อหยังนั่นแหละซื้อข้าวซื้อน้ำให้เจ้านี่แหละ
โดย
โดย
โดยทางน้องก็ขอมกขอบใจหลายๆเด้อที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเมตตาและเอ็นดูน้อง
โดย
แล้วก็ช่วยเหลือน้องมาตลอดแล้วก็เบิ่งคลิปน้อง
โดย
เป็นกำลังใจน้องให้เสมอน้องก็ขอมกขอบใจหลายๆน้องขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้อายุยาวมั่นยืนให้ตลอดปลอดภัย ແລ້ວກໍຂໍໃຫ້ເພິ່ນເຮັດວຽກຫຍັງກໍມີແຕ່ສຳເລັດ ຂໍໃຫ້ສິ່ງດີໆເຂົ້າມາໃນຊີວິດຂອງເພິ່ນ. ນອນຫຼັບຂໍໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນຂໍໄດ້ເງິນລ້ານເງິນແສນ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ແລ້ວກໍຂອບໃຈບ່າວບຸນນຳເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ກໍຂໍໃຫ້ບ່າວບຸນກໍຄືກັນເດີ ຂໍໃຫ້ເດີນທາງຕະຫຼອດປອດໄພ ຮອດເຮືອນຮອດຊານ ໂດຍ ແລ້ວກໍຂໍໃຫ້ຮັ່ງໃຫ້ມີ ແລະນັບແຕ່ນີ້ເປັນຕົ້ນໄປ ຂໍໃຫ້ກວ່ານີ້ອີກເດີ ໃຫ້ເຂົາຮັກໃຫ້ເຂົາແພງ ສາທຸ.
ໂດຍ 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 ໝົກກັບຫອຍຫຼາຍເນາະ.
ໂດຍ.
ສະບຸນບາດ ສະບຸນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ຂອບໃຈຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເດີ ທີ່ສົ່ງເງິນມາໃຫ້ນ້ອງໃຊ້ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຂໍໃຫ້ເຮັດທຸລະກິດຫຍັງຂໍໃຫ້ສຳເລັດ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ໂດຍ ທີ່ສົງສານໃຫ້ນ້ອງເງິນ ແລະຂອບຄຸນບ່າວບຸນນຳ ທີ່ສົ່ງເງິນມາໃຫ້.
ໂດຍ <laughs> ໂດຍເນາະ ສາທຸ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ. ເອົາຊະ ຊຸມອ້າຍໄປວຽກຕໍ່ກ່ອນເດີຊະເດີ.
ໂດຍ.
ມື້ນີ້ຊິໄດ້ກັບລົງເມືອແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ຕອນແລງກໍຊິກາຍມາເລີຍບາດນີ້ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາຫາແລ້ວເດີບາດນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ທ່ຽວໜ້າພຸ້ນແຫຼະເນາະ ຈັ່ງພໍ້ກັນໃໝ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາຊະ ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ.
ທຸກຄົນເດີ.
ເດີນທາງປອດໄພ.
ຂໍໃຫ້ເດີນທາງຕະຫຼອດປອດໄພເດີ.
ໂດຍ ສາທຸ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປເນາະ. ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ໄປໆ ບາດນີ້. ໂດຍ ສູ້ໆເດີ ຊຸມເຈົ້າກໍເດີ. ເບິ່ງພໍ່ເບິ່ງແມ່ ເບິ່ງຄອບເບິ່ງ ໂດຍ ເບິ່ງພໍ່ເບິ່ງແມ່ ເບິ່ງຄອບເບິ່ງຄົວເດີ. ໂດຍ ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບຸນກໍຈະໄດ້ຂໍອະນຸຍາດຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ ຂໍອະນຸຍາດເດີນທາງຕໍ່ຂຶ້ນໄປເມືອງນອງກັບລຸງຈັນອີກມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ວ້າວ ເພື່ອຊິຮອດ ເພິ່ນກັບໄປກັບມາຄ່ຳອີກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດຂໍບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ທີ່ເຂົ້າມາເປັນກຳລັງໃຈຮັບຊົມໃນທີມງານຂອງບ່າວຕຽງທອງເນາະ ຫຼືວ່າບ່າວບຸນສາລະວັນ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນນັ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາມອບເງິນເນາະ ໃຫ້ທາງສາມສາວ ແລ້ວກໍນ້ອງສີເຈີດເນາະ ແລ້ວກໍນ້ອງນ້ອຍ ວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ເພິ່ນຍົກເສົາຊ່ອຍບຸນວານນີ້ເນາະ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຫຼາຍເດີ ທາງພີ່ໃຈດີຈາກຝັ່ງໄທ ທີ່ເມດຕາຊຸມນ້ອງໆເພິ່ນເນາະ. ໂດຍ ໄປ ພົບພໍ້ຄລິບໜ້າ ຄລິບນີ້ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.